สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 20 มาอัปเดตผักค่ะ ตอนนี้ผักของเราก็เยอะมากนะคะ เราเริ่มที่ต้นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศกอนี้มีทั้งหมด 12 ต้นค่ะ แม่ขวัญให้มา เคยย้ายเข้าไปข้างนอก ไปอยู่ในบ้านปลูกผักพักหนึ่งแล้วทีนี้รู้สึกไม่มั่นใจกับสภาพอากาศก็เลยย้ายเข้ามานะคะ อันนั้นก็เป็นไม่แน่ใจว่าแตงหรือว่า ฟักทองนะคะ ได้มาจากนีค่ะ เพื่อนนี หลากหลายค่ะ ตรงนี้มีพริก มะเขือ โหระพา แตง มะเขือ พริก โหระพา แล้วก็พริก อันนี้แมงลักค่ะ แมงลัก ผักบุ้ง เอาออกไปที่บ้านปลูกผัก แล้วทีนี้เจออุณหภูมิที่หนาวเย็นค่ะ ก็เลย ใบมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ รีบยกเข้ามา พอยกเข้ามาส่วนที่มันเสียหายไปก็แก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่า ก็มีใบใหม่แตกออกมานะคะ ใจร้อนค่ะ ความใจร้อนนี่แหละ มุมนี้เป็นผักเคลกับผักกวางตุ้งค่ะ อันนี้กวางตุ้งค่ะ ถ้าจำไม่ผิด กวางตุ้ง อันนี้รู้สึกจะเป็นเคลม่วง คะน้า แล้วก็ นี่ก็หลากหลาย หลากหลายค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นฟักทองหรือว่าบวบซูกินี่นะคะเนี้ย คะน้า กวางตุ้ง อันนี้ก็ ผักบุ้ง แตง แตงก็ขนออกไปข้างนอก แล้วทีนี้มันทำท่าจะตายค่ะ ก็เลยรีบขนเข้ามาอีก พอขนเข้ามาส่วนที่มันเสียหายก็เป็นแบบนี้ค่ะ มันไหม้ เกือบไม่รอดค่ะ ดีว่าขนเข้ามาทัน อันนี้ใบหยิก เคลใบหยิกนะคะ เคลใบหยิก แล้วก็อันนี้อยากจะอวดค่ะ ตำลึงค่ะ ตำลึงเพาะจากเมล็ด พอดีกับไทยล่าสุด เดินเล่นในหมู่บ้านไปเจอลูกตำลึงสุกงอมก็เลยเก็บเมล็ดมาด้วยนะคะ หลายต้นอยู่ค่ะ เกือบ10ต้น อันนี้ก็เป็น พริกนะคะ นี้ให้มาแล้วก็โหระพา ส่วนมุมนี้เล็กสุดกะเพราค่ะ ทั้งหมดที่เห็นมันอยู่ในถาด มันอยู่ในกระถางแค่กระถางเดียวค่ะ ก็เลยแยกออกมาได้ แต่เท่านี้นะคะ มันไม่ยอมโตก็เลยต้องแยกค่ะ แยกออกมาก็รู้สึกว่า โตวันโตคืนค่ะ อันนี้ก็ แมงลัก ในนี้ก็มีค่ะที่เพาะไว้ ยังไม่งอกก็มี งอกแล้วก็มี จำไม่ได้แล้ว ว่ามีอะไรบ้างนะคะฐานนี้ ตอนเพาะรู้สึกเหมือนนิดเดียวค่ะ แต่พอเขาโตขึ้นแยกกระถางออกมา โอ้โห เยอะมากเลย ไม่มีที่วาง ไม่เยอะค่ะหน้าต่างนี้ มุมนี้เขาจะโตกว่าเพื่อน เพราะว่าตรงนี้แดดดีค่ะ ก็มี คะน้า มีคะน้าโหระพา อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นฟักทองหรือว่าบวบซูกินี่ แล้วก็ ผักบุ้งก็ต้นใหญ่ค่ะ กลางวันอากาศดีค่ะช่วงนี้ วันนี้รู้สึกว่าอุณหภูมิจะขึ้นมาถึง 16-17 องศานะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายผักบางส่วนออกไปข้างนอกนะคะ ไปอยู่ในบ้านปลูกผัก ก็จะเป็นผักที่ทนทานต่อความหนาวเย็นนะคะ ประเภทผักกาด ผักเคล ผักคะน้าทั้งหลายแหละ ค่ะ และนี่ก็คือผักที่เราย้ายออกมาในบ้านปลูกผักนะคะ ตอนนี้อากาศดีมากมีแดด อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 15-16 องศานะคะ ผักทุกอย่างในบ้านปลูกผักที่เห็นอยู่ตอนนี้ช่วงกลางคืนก่อนเข้านอนจะเอาผ้าขาวบางสีขาวมาคลุมนะคะ เผื่อว่าอุณหภูมิกลางคืนมันจะลงแตะศูนย์นั่นเองเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ มาดูองุ่นบ้างนะคะ ใบเขาก็ประมาณนี้แล้วค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ อัปเดตผักต่างๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ 31 องศาค่ะ ร้อนมากเลย